ตอนบ่ทันมีปีกนี่สิบ่กินหญ้าขนครับ แต่ว่าตอนมีปีก เริ่มมีปีก เริ่มหยังนี่กินหญ้าขนครับ นะ
คือว่า
ผมก็ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เลี้ยงง่ายคักล่ะครับ
สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกเป็นคลิปที่สองนะครับ มื้อนี้มาที่บ่อปลาหมอแม่ศรีฟาร์มนะครับ แต่ว่ามาถ่ายตั๊กแตนเป็นคลิปที่สอง หลังจากคลิปแรกเฮามาถ่ายตอนนั้นบ่ทันได้โตใหญ่ปานนี้นะครับ รอบนี้มาขอความรู้จากพี่หม่ำเป็นคลิปที่สองต่อจากคลิปแรกนะครับ สวัสดีครับพี่หม่ำครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับขออนุญาตขอความรู้เนาะ ตอนนี้
ครับ
มาประมาณเกือบ 2 เดือนแล้วเนาะ
ครับครับครับ
หลังจากถ่ายคลิปแรกเฮาถ่ายไปมันก็ตั๊กแตนยังตัวน้อยๆอยู่ บางอย่างมันก็กินหญ้า บางอย่างมันก็บ่กิน ถึงตอนนี้เป็นจั่งใดครับ ตั๊กแตนออกไข่ออกหยังยังครับ
ครับ กินหญ้าดีครับ กินทุกอย่างแล้วครับ เดี๋ยวนี้ หญ้าขนก็กินครับ ใบกล้วยนี่แฮงมากคักครับ ครับ กล้วยนี่กินฮอดใบเหลืองครับ กิน
อ๋อ แต่ตอนแรกตอนน้อยๆนี่มัน
ตอนบ่ทันมีปีกนี่สิบ่กินหญ้าขนครับ แต่ว่าตอนมีปีก เริ่มมีปีก เริ่มหยังนี่กินหญ้าขนครับ ครับกิน
แล้วปัญหาเราเห็นหยังขึ้นมาจากหลังจากที่มันโตใหญ่ขึ้นมา แล้วมีปัญหาอิหยังแหน่ครับ
ผมก็ว่ามันก็มี พวก ถ้าว่ามันโตใหญ่มันหลายเนี่ย ก็คือพวกลอกคราบใหม่ ถ้ามันหนีบ่ทันมันก็สิถูกกัด มีตายแหน่หน่อยหนึ่งครับ แต่นิดเดียวครับ
แต่ว่าถ้ามันใหญ่แล้วนี่หญ้าบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องการ หญ้าวัชพืชหญ้าหยังมันก็กินหลายหลายชนิดหลายอย่างอยู่แม่นบ่
ครับครับ กินหลากหลายขึ้นกว่าเก่าครับ หญ้าคาก็กินครับ หญ้าคา พวกหญ้าขนนี่กินครับ ครับ แต่ว่าจั่งพวกหญ้าหวาน หญ้าเนเปียนี่กินดีคักครับ ครับ
สำหรับคนที่อยากเลี้ยงนี่มันมีปัญหาหยังที่เราต้องคำนึงถึงนอกจากหญ้าแล้วครับ
ปัญหาก็ที่ผมเจอเนี่ยก็คือ ปัญหาหนักเลยก็คือมดครับ มดเนี่ยก็คือเป็นมดที่โตน้อยๆครับ พวกนี้จะชอบเข้ามาช่วงกลางคืนครับ ซึ่งเฮาสิบ่ค่อยเห็นมันนะครับ ก็คือช่วงที่มันมีฮอย มีรอยข้างล่างที่ว่ามันแตกเนี่ย มดมันสามารถลอดพื้นที่เฮาทาจาระบีไว้ครับ มันก็เลยเข้ามาได้ครับ
อ๋อ มดยังเป็นปัญหาสำคัญอยู่เนาะ
ใช่ครับ ครับ แต่ว่าก็ถ้าเฮาเบิ่งดูๆ มันก็บ่ได้มีปัญหาหยังนะครับ แต่ว่าให้เบิ่งดูๆ เอาครับ เลาะเบิ่งเอา
โดยสรุปมันถือว่ามันเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายจั่งใดครับ ตั๊กแตน หรือว่า
ผมก็ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เลี้ยงง่ายคักล่ะครับ
ปัญหาเดียวคืออาหารการกินเนาะ
ครับ อาหารก็บ่ได้ลงทุนหยังครับ ถ้าเฮามีหญ้ามีหยัง แต่ว่าข้อพึงระวังก็คือหญ้าทั่วไปที่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าทางแหล่งหญ้าเนี่ยเขามีการฉีดยาฉีดวัชพืชบ่นะครับ เพราะว่า แมลงเนี่ย ถ้าได้กินบ่ปานใดครับ แต่ว่าถ้ามันกินเข้าไปเนี่ยมันจะมีผลกับการตายของมันอย่างรวดเร็วอะครับ
ถึงตอนนี้ของพี่หม่ำนี่คือพร้อมขายไข่ขายโตแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
ถ้าสนใจติดต่อได้จั่งใดครับ
ก็สามารถติดต่อมาทางเบอร์ 0817327579 ได้เลยครับ
ครับ
หรือว่าเพจปลาหมอแม่ศรีฟาร์มก็ได้ครับ
โอเคครับ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ เนาะครับ สำหรับคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับการเลี้ยงไก่ตั๊กแตนเนาะ
ครับผม ครับ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่พี่หม่ำสิเปิดเฮ็ดอิหยังครับนี่ โอ้
สิเบิ่งไข่ สิเบิ่งไข่เด้อ
เบิ่งไข่เด้อบาดนี้
นี่ครับ ไข่มันนี่ครับ เนี่ย เต็มเลยแหละครับ นี่ไข่เต็มเลยนี่ นี่ครับ ไข่มันเป็นฮูจะวอจะแวอยู่นี่ครับ นี่ไข่มัน ครับ ครับ
โอ้ ไข่นี่เนาะครับ
ครับผม นี่ไข่ครับนี่ นี่คือต่อของไข่ครับ นี่กลมๆ นี่ต่อไข่
อ๋อ นี่มัน
ใช่ครับ
ไข่จนเต็ม
ครับ นี่ต่อนี่ครับ เป็นต่อเป็นกลมๆ นี่คือต่อไข่มันครับ นี่ครับ นี่แม่นเบิดเด้อ ปานเห็ดปวกพุ่นแล้วเด้อครับ เนี่ย แม่นเบิดเด้อครับ ต่อไข่ ไข่ ไข่
หญ้าขน หญ้าบ้านเฮาเอิ้นหญ้าหยัง
ก็หญ้าขนนี่แหละ
ฮอยเกี่ยว ฮอยเกี่ยวนี่ ฮอยเกี่ยวไปอย่างนี้
ฮอยผมแหละครับ เกี่ยวนี่
มันกินแล้วบ่ ตอนน้อยๆ มันบ่กินมันบ่นี่
ครับ แต่ว่าช่วงบ่มีปีกบ่กิน
อ๋อ พอมีปีกแล้วมัน
แม่น
บ่มีแนวกิน มันกินซุแนวอยู่ มันหิว
เอาละครับ เกษตรกรรูปหล่อครับ ใส่ถุงยีนครับมื้อนี้
ของพี่หม่ำถือว่าหลายอยู่บ่หญ้าพวกนี้
บ่ เหลือเฟือครับ คือหญ้านี่แฮงตัดแฮงเกิด พวกหญ้าขนนี่
ถ้าผู้ใดมีหญ้านี่ก็เลี้ยงได้อยู่เถาะ
ครับ แต่ว่าก็ต้องให้มีพวกอื่นนำ
ตอนมันอ๋อผสมผสานกันไป
ครับ
แต่มันก็กินบ่ดีปานใดดอก แต่มันก็กินอยู่
โอ้ กินดีครับ บ่แม่นกินบ่ดี
อ๋อ แต่ว่า
กล้วยก็สิกินดีกว่าอยู่ครับ หญ้าขนน่ะ ผมก็ว่ามันกินดีอยู่นะ แต่ว่าบางคนก็อาจสิว่ามันคายมันหยังนะ
อ๋อ เออ แม่นเลย มันมีขนเนาะ มันคาย
ปกติแต่บ่ทันได้เลี้ยงตั๊กแตนก็ตัดถิ่มครับ ตัดถิ่ม
พอได้เลี้ยงตั๊กแตนแล้วได้ใช้ประโยชน์
ก็มาเกี่ยวไปให้กินครับ ก็ได้ประโยชน์ครับ
อยากให้พี่หม่ำเว้าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นจั่งใดครับ หญ้ามีผลกับตั๊กแตนจั่งใดนะครับ กินดีบ่ครับ
หญ้านี่ก็ถือว่ากินดีครับ หญ้านี่กินดีอยู่ แต่ถ้าใหญ่ขึ้นมานี่ถือว่ากินดี ซอยได้หลายครับ เพราะว่าบางเทื่อหญ้าพวกเนเปีย พวกหญ้าหวาน เกิดสภาวะแห้งแล้ง เฮาเลี้ยงมันเกิดบ่ทัน หญ้านี่ซอยได้หลายเลยล่ะครับ
หญ้าข้างบ่อพี่หม่ำนี่หลายเหลือเฟือ พอกินบ่ครับ
โอ้ เหลือเฟือครับ เหลือเฟือ แล้วก็ปลอดภัยครับ เพราะว่าการที่เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังเนี่ยมันบ่ใช้สารเคมีอยู่แล้วครับ ปลอดภัย 100% ครับ แต่ว่าถ้าไปหญ้าของชาวบ้านนี่บ่กล้าเอาครับ เพราะว่าเขาฉีดยา อย่างน้อยๆ ตั๊กแตนที่เลี้ยงได้ก็กินด้วยความสบายอกสบายใจครับ ปลอดภัย100% ครับ
โอเคครับ
หันหน้าไปทางไหนล่ะ
ทางนี้ก็ได้ บ่ต้องเข้าก็ได้ครับ
บ่เข้าจักเทื่อเด้อ ให้ได้บัด
มันมักกินดีบ่น้อ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ อ๋อ โยนเข้าไป ห่วย อ๋อ จะบิน บินสวนกัน บึ้มบึ้มบึ้มบั้ม มันตื่นอยู่ตอนนี้
ครับ มันสิไต่เข้ามาหาหญ้า พวกจับอยู่ก็สิบินลงมาบัด บินมากิน เห็นบ่ เริ่มไต่จากทรายมา เห็นบ่ นั่นน่ะ ไต่กินเป็นแถบเป็นแถบมาน่ะ เห็นยัง นั่นน่ะ ไต่พวกนั้นที่บินลงมากินน่ะ เห็นบ่
พอชั่วโมงบ่ครับพี่หม่ำ หมด
บ่พอครับ
เฮาให้จั่งใด เฮาเบิ่งว่ามันกินอิ่มบ่อิ่มนี่ แล้วเบิ่งสังเกตจั่งใด
ก็กิน ก็ให้เบิ่ง ก็เบิ่งว่าเบิด บ่มีใบเหลือนะครับ แต่ว่าถ้าตั๊กแตนถ้าหิวนี่สิมัก ถ้ามันกินเนี่ยมันสิอยู่พื้น แต่ว่าถ้าเริ่มหิวมันสิไต่ขึ้นขอบครับ
อ๋อ แสดงว่าก่อนหน้าเฮามานี่มันแสดงว่ามันหิวแล้ว
ใช่ แม่นครับ มันสิไต่ขึ้น แต่ว่าถ้ามีอาหารเข้าไปก็สิเริ่มบินแล้วก็ไต่มาหาอาหารกินแล้วครับ เขาเอิ้นกินเป็นหน้ากระดานเรียงเข้ามาเลยแหละ เป็นวงตีวงกินเข้ามา
โอเคครับพี่หม่ำ ไป